อ่านี่เสียงฟ้าร้องนะครับฝนตกฟ้าร้อง นี่นะครับ ฝนตกใช้สปริงเกอร์นะครับลองดูว่าจะได้ผลจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกัน นี่ครับอึ่ง ออกมาร้องกันแล้วครับ ร้องนะครับ นี่อึ่งนะครับอึ่งที่มันออกมาร้องนะครับ นี่ตัวเมียครับตัวเมีย นี่ตัวเมียครับ ตรงกลาง นี่ครับคือเราอยู่ในช่วงทดสอบนะครับทดสอบดูว่ามันจะได้ผลดีหรือเปล่า ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับ มารอตัวเมียครับผม
อ๋อไปเลย
เราดูพรุ่งนี้เช้าครับว่าเป็นยังไง มันยังเป็นอึ่งใหม่นะครับอึ่งใหม่ซึ่งเราจับมาจากธรรมชาตินะครับ พอคนเดินมามันก็กลัวบ้างนะครับผม ก็หยุดร้องครับ มาดูตอนเช้ากันนะครับ ตอนเช้านะครับก็คือไม่มีไข่นะครับ ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า มันเป็นเพราะเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ช่วงทดลองครับ อาจจะเป็นเพราะเดียนหงายก็ได้ครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สามสี่ วันที่แล้วมันร้อง ตามธรรมชาติแล้วมันไข่ตามธรรมชาติแล้วก็ได้ครับ อันนี้แค่ทดลองดูครับ เห็นเขาบอกว่าต้อง ใช้เวลาให้ไข่มันแก่ถึงสามเดือนนะครับแต่ว่าอันนี้เราลองมาลองมาทำดู ว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่าแต่ว่าก็หลอกได้จริงครับก็ร้องจริงครับออกมาเต็มเลย แต่ว่าเพียงแค่มัน ไม่ได้จับคู่กันแล้วก็วางไข่กันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเดียนหงายหรือว่า เป็นเพราะว่า สี่ห้าวันที่แล้วมันร้องไปแล้วนะครับหรือว่ามันวางไข่ไปแล้ว นี้ต้องศึกษาต่ออีกนะครับต้องทดลองอีกเรื่อยๆครับผม ถือว่า ประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่งครับหลอกได้แต่ไม่ไข่ครับ